เราใส่สูทแล้วมันจะแบบอะไร
มัน drop ลงนะ
ยังไงอะไรอย่างงี้
นี่ นี่ใส่ drop คนอื่น drop เป็นไง
เดี๋ยวคนอื่นจะแบบไม่นี่หู
เออ
เอ็ม-อนาวินนะ
เออ
เออ
เป๊ปซี่ World Challenge นะ
อ่า
มาเราจะไปโหทำให้เขา drop ไม่ได้
อืมครับ
แต่ปัจจัยของทีมหัวตารางพี่ก็คือมีหลายถ้วย
เอ้า
เปลี่ยนเรื่อง
อะไรอ่ะ
เขาสั่งขยี้มา
จะตลก ขำๆอยู่อะไรคือ
ตัดจบ ตัดจบเฉยเลย
เอาไว้ผมก็พาเข้า
อะไรวะ กำลังจะบอกนี่ระดับ Pepsi World Challenge ระดับ
โอเคโอเค
เออ
อดีตพระเอก MV นะ
เฮ้ย
เอ้ยใช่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 
อืมเปิดสิไม่ใช่
<laughs> ปีอะไรวะพระเอก MV ตอนนั้น
ประมาณช่วงผมอายุ26ประมาณนั้นได้ครับมีตัวแรกตอนอายุ18แล้วก็มาตอน16อะไรเงี้ย
เฮ้ย
อันนี้คือเพลงใช่ไหมฮะ
26ใช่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 
เป็นพระเอก MV
มีตัวแรกตัวสองด้วยงงมาก
เฮ้ยโหผม
วงอะไรผมจำไม่ได้แล้ว
มีของพี่ฟุกไอ้น้ำครับแล้วก็พี่พลพล
อืม อื
ครับผม
ม
เป็นไงเป็นไงระดับฟุกไอ้น้ำระดับพลพล
อืม นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ก่อนพี่ตังเชือกวิเศษ
อ่าใช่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 
ก่อนเชือกวิเศษของเชือกวิเศษอะไรล่ะเชือกวิเศษของสารัช
ใช่ใช่ใช่ ลาบานูน
เออ
อ่าของพี่ตัง
มี อนาวินเดินเส้นนี้มาก่อน
ครับ
เออ